อย่าหาทำซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาแต่ไม่มีมอกแต่ตรงหน้านี้มีมอกหมดเลยนะคะยกเว้นบนมือค่ะโดยปกติแล้วนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดในไทยจะต้องมีมอกซึ่งจะมี คิว อาร์ Code เพื่อเช็คเลขที่ใบอนุญาตหรือเช็คข้อมูลต่างๆดังตัวอย่างต่อไปนี้เลยค่ะ แต่ถ้าซื้อมาแล้วไม่มีมอกหรือเลขที่ใบอนุญาตแล้วแล้วก็แสดงว่าสุ่มเสี่ยงได้ของปลอมและของไม่มีคุณภาพค่ะซึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะเกิดบ้านบุ้มเหมือนตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะได้สินค้าที่ถูกต้องไปมีมอกของแท้ของจริงนะคะเมื่อสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปจะขึ้นข้อมูลแบบนี้เลย
แต่ถ้าใครได้สินค้าที่ถูกต้องไป เมื่อสแกน คิว อาร์ Code แล้วเขาจะขึ้นข้อมูลมาครบเลย ทั้งเลขทะเบียนนิติบุคคล ชื่อสถานประกอบการ รายละเอียดผลิตภัณฑ์ รุ่นอะไร รหัสอะไร ใบอนุญาตของสินค้าเลขที่อะไร ที่สำคัญ หากสินค้าไม่มีคุณภาพ หรือใช้งานไม่ได้จริง ด้านล่างจะมีให้ใส่คะแนน ห้า ดาว พร้อมความเห็นของผลิตภัณฑ์ หรือมันร้ายแรงมากกว่าล่างสุดมีให้ร้องเรียนผลิตภัณฑ์ไม่เป็นไปตามมาตรฐานมอกด้วยครับ
นั้น ที่
รู้แบบนี้แล้วก็อย่าหาทำอย่าเห็นแก่ของถูกเน้นซื้อของที่มีคุณภาพดูได้ง่ายๆเลยค่ะสินค้าที่มีสัญลักษณ์มอกเท่านั้นค่ะ
ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้ง อย่าลืมดูเครื่องหมายมอก.